สวัสดีค่ะ พบกับ Sonya Variety ค่ะ วันนี้วันที่ 27 กรกฎาคม 2564 นะคะ ทุกท่านเป็นอย่างไรบ้างคะ กับสถานการณ์โควิด-19 ค่ะ เข้าใจว่าทุกคนกำลังอยู่ในภาวะเครียดนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราจำเป็นต้องรับฟังข่าวสารที่จำเป็นจะต้องรู้เพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ วันนี้ Sonya Variety จะนำเสนอเรื่องของสายพันธุ์ต่างๆในประเทศไทยนะคะ ให้รู้ทันแล้วก็เข้าใจว่าสายพันธุ์ต่างๆมีอาการอย่างไรบ้างนะคะสำหรับสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียนะคะ อาการก็คือปวดหัว เจ็บคอ มีน้ำมูก ไม่ค่อยพบการสูญเสียการรับรสนะคะ อาการคล้ายกับหวัดธรรมดานะคะสำหรับสายพันธุ์อัลฟ่าหรือสายพันธุ์อังกฤษนะคะ ก็จะมีอาการเจ็บคอ มีไข้ตั้งแต่ 37.5 องศาเซลเซียสนะคะ หายใจหอบเหนื่อย ปวดตามร่างกาย ปวดศีรษะ การรับรสหรือการได้รับกลิ่นผิดปกติไปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสายพันธุ์เบต้าหรือสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะคะ อาการก็คือปวดตามร่างกาย เจ็บคอ ท้องเสีย ปวดศีรษะ ตาแดง การรับรสหรือการได้รับกลิ่นผิดปกติไปนะคะ มีผื่นขึ้นบริเวณผิวหนัง หรือนิ้วมือและนิ้วเท้าเปลี่ยนสีนะคะ และนี่ก็เป็นอาการของทั้ง3สายพันธุ์นะคะ เดลต้า อัลฟา แล้วก็เบต้านะคะ สำหรับท่านที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ในตอนนี้ทุกคนก็คงจะรอวัคซีนนะคะ ก็อดใจรอกันหน่อยเพราะว่าซอนย่าก็ยังไม่ได้ฉีดเหมือนกันนะคะ ซอนย่าก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยและโชคดีนะคะ ให้ปลอดภัยจากทุกโรคด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะจากโควิด-19 เท่านั้นนะคะ ซอนย่าวาไรตี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซอนย่าวาไรตี้และรับฟังข่าวสารในช่วงต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ